สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอาจารย์ Ramnarong_Nilgumheang คณะศิลปศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ แล้ววันนี้ครับเมนูที่เราจะมานำเสนอกันก็คือโกโก้นมสดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู ส่วนผสมกันเลยครับ สิ่งแรกนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ ผงโกโก้ 100% นะครับโกโก้ powder ของเรานะครับซึ่งมีหลายยี่ห้อนะครับที่เพื่อนๆสามารถเลือกหาได้ นะครับแต่สำหรับอาจารย์รามนะครับ มี2ยี่ห้อ2ตัวเลือกนะครับซึ่ง ยี่ห้อฝั่งทางขวานะครับก็มีความหอมพอสมควรนะครับยี่ห้อฝั่งทางซ้ายก็มีความเข้มข้น นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาชง สูตรของโกโก้ของดัสกันนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับซึ่งจะมีการเก็บแบบสูญญากาศแบบนี้นะครับอาจารย์ก็ได้ลองแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อน นะครับส่วนผสมที่2ที่เราต้องใช้นะครับก็คือในเรื่องของ นมข้นหวานนะครับซึ่งเพิ่มความ หอมความมันให้กับตัวโกโก้ นะครับและเนื่องจากว่าเป็นโกโก้เข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความขมพอสมควรนะครับ อาจารย์รามก็เลือกที่จะเป็นน้ำตาลเลือกเป็นน้ำตาลนะครับซึ่งน้ำตาลซองตัวนี้อยู่ที่16 กรัมนะครับเราจะไม่ทำเครื่องดื่มให้มีความหวานมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือกระบอกเฉกนะครับเหมือนเดิมนะครับกระบอกเฉก นะครับแกะฝาออกให้เรียบร้อย นะครับ ตัวที่เป็น โกโก้ powder ของเรา นะครับเนื่องจากว่ามันก็มีความเข้มข้นพอสมควร นะครับเพราะนั้นเนี่ย เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะครับ ใส่ลงไปเลยแบบนี้1ช้อนโต๊ะส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของนมข้นหวานนะครับเราจะใช้อยู่ที่ ประมาณ15 ml นะครับ หรือประมาณครึ่งออน นะครับ เราใช้ตัว bar spoon นะครับเกลี่ยมาลงไป ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ครับ แบบนี้ นะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ทำเป็นอาชีพนะครับซื้อแบบนี้มาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีขายและการกะปริมาณกรัมเนี่ยก็ง่ายมากนะครับซึ่งซองตัวเนี้ยอยู่ที่16กรัม นะครับใส่ไปเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการ คิดในส่วนของสูตรนะครับ น้ำร้อนนะครับอาจารย์เตรียมไว้แล้วนะครับต้องมีน้ำร้อนนะครับประมาณ2ออนนะครับเพื่อที่เราจะ คนนะครับให้เจ้าโกโก้นะครับละลาย นะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้ เราก็เหมือนเดิมครับคนให้เข้ากันก่อน นะครับคนให้เข้ากัน ดูเรื่องของความข้นหนืดนะครับความข้นหนืดของเขานะครับซึ่งเขาก็จะมีความเข้มข้นของเขาเนี่ยพอสมควร นะครับเพื่อนๆก็คนไปเรื่อยๆครับให้ดูว่ามันละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเมื่อมันเห็นว่ามันโอเคมันละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ ส่วนผสมต่อไปนะครับก็คือ นมจืดของเรานี่เองนะครับซึ่งนมจืดเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ปริมาณอยู่ที่120 ml ก็คือ4ออน นะครับ1นะครับ2 3 4นะครับโอเค นะครับ1ออนก็คือ30 ml นะครับเพราะนั้นเราใส่ไปทั้งหมด4ครั้งนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเหมือนเดิมครับเราปิดฝา นะครับปิดฝาไว้นะครับไล่อากาศออก ก่อนนะครับเราก็ปิดฝานะครับเบาๆนะครับเขย่าเหมือนเดิมครับเขย่าเหมือนเดิมนะครับเขย่าเหมือนเดิม นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องรุนแรงกับมันมากครับไม่ต้องรุนแรงกับมันมากนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเปิดฝาบ้านนิดนึง นะครับ ต่อไปนะครับเตรียมแก้ว16 ออน นะครับใส่น้ำแข็งใส่ครับเหมือนเดิมครับ นะครับ น้ำแข็งก็คือไม่ต้องพูนมาก นะครับไม่ต้องพูนมากกำลังพอดีพอดีนะครับเทลงไป นะครับ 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 ครับ แบบนี้นะครับ และตัวพระเอกของเรานะครับก็คือตัวที่เป็น นะครับนมที่เรานะครับจะต้องมา ปั่น ให้เป็นฟองเหมือนเดิมนะครับ ครับแค่นี้พอแล้วครับผม นะครับ ถ้าปั่นเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เคาะ อย่าเพิ่งเทลงไปเลยนะครับเคาะก่อนนิดนึง นะครับ นะครับแล้วเราก็เทลงไป นะครับ ถ้าบอกเอ๊ะ มันไม่ออกล่ะทำยังไงนะครับไม่ต้องห่วงครับเราก็ใช้ช้อนนะครับช่วยเกลี่ยมัน ลงมาแบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นฟองนม นะครับฟองนมแบบนี้ นะครับ ครับ นะครับทีนี้เหมือนเดิมครับเราปาดให้สวยๆนะครับปาดให้สวยๆนะครับปาดให้สวยๆนะครับฉาบลงไป นะครับตัวที่เป็น ตกแต่งนะครับด้านหน้านะครับเราใช้ด้วยส่วนของนมข้นหวานโกโก้แบบนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะตกแต่งนะครับให้สวยงาม วับ แบบนี้อ๋อฝาเกี่ยวเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไร นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ปิดฝาลงไปวิธีการปิดฝานะครับเพื่อนๆปิดเบาๆนะครับอย่าปิดแรง นะครับปิดเบาๆนะครับ ปิดให้มันดังป๊อกแบบนี้ นะครับปิดให้มันดังป๊อกแบบนี้นะครับ หลอดนะครับอาจารย์รามเลือกใช้หลอดสี น้ำตาลนะครับ ซึ่งก็จะเข้ากัน แบบนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆครับเมนูที่ทำขายนะครับก็คือเครื่องดื่มที่มีชื่อว่าโกโก้ นมสดนั่นเองนะครับแล้วพบกันในครั้งต่อไปนะครับกับคลิปเครื่องดื่มเพื่ออาชีพนะครับกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิแล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ